สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะเอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ EP แบ่งปันยามเย็น EP ที่ 184 กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่จ๋า 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ add ไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกปลายทางค่ะพี่จ๋าโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้นะคะพี่ แบ่งปันยามเย็น EP 184 ค่ะพี่มีพระมาพี่ได้รับชมกัน 1 ชุดค่ะ เก่าๆสวยๆสำหรับเย็นนี้นะคะพี่จ๋าวันที่ 11 เมษายน 2568 ค่ะ หมายเลขที่ 1 เป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อรวยค่ะพี่ นั่งพานพ่อรวยนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อรวยวัดตะโกค่ะ หลวงพ่อรวยปี 2539 ค่ะพี่ หลวงพ่อรวยตอกโค้ดคำว่ารวย 300 บาทหมายเลขที่ 1 ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ หมายเลขที่ 2 เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยค่ะ มีร่องรอยการตอกโค้ดค่ะพี่จ๋า พ่อรวยนะคะพี่ เหรียญกฐินนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อรวยวัดตะโกค่ะ 300 บาทหมายเลขที่ 2 เก่าสวยค่ะ หมายเลขที่ 3 เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวหลังจานค่ะพี่ หล่อเจ้าสัวมีร่องรอยการจานอยู่ด้านหลัง 300 บาทหมายเลข 3 ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่ 1 องค์ 300 บาท 2 องค์ 500 บาทค่ะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะพี่ หมายเลขที่ 3 300 บาทค่ะ หมายเลข 4 เป็นพระรอดค่ะพี่จ๋าพระรอดเนื้อดินค่ะพี่ เป็นองค์สีดำๆเก่าๆค่ะ พระรอดหมายเลข 3 300 บาทเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่ 4 ค่ะพี่จ๋ากราบขอโทษขออภัยค่ะ หมายเลขที่ 5 เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมเนื้อตะกั่วค่ะ เสมาพ่อเดิม 2470 ค่ะพี่เป็นเหรียญเนื้อตะกั่วเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่ 5 นะคะพี่จ๋าหลวงพ่อเดิมเนื้อตะกั่ว 2470 300 บาทค่ะ หมายเลขที่6ค่ะ6เป็นเหรียญ ฉลุหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่ เหรียญฉลุหลวงปู่เอี่ยมหมายเลข6ค่ะ ฉลุเก่าสวยนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่6ค่ะพี่ เหรียญฉลุหลวงปู่เอี่ยม300 บาทค่ะ แบ่งปันพี่ FC ที่300 บาทหมายเลขที่6ค่ะ หมายเลขที่7เป็นรูปหล่อสมเด็จโตค่ะพี่จ๋า หล่อโบราณสมเด็จโตค่ะพี่ เนื้อเก่าสวยนะคะ รูปหล่อโบราณสมเด็จโต300 บาทค่ะหมายเลข7ค่ะพี่เก่าสวยค่ะ หมายเลขที่8เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะพี่ ปู่เอี่ยมข้าวหลามตัดนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่มาแบบนี้เลยค่ะสีทองนะคะพี่ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมข้าวหลามตัดวัดสะพานสูงหมายเลข8ค่ะ แบ่งปันพี่ FC ที่300 บาทหมายเลขที่8ค่ะ หมายเลขที่9เป็นพระของขวัญวัดปากน้ำค่ะพี่ พระของขวัญวัดปากน้ำหมายเลข9ค่ะ หมายเลข9เก่าสวยค่ะพี่จ๋าพระของขวัญวัดปากน้ำนะคะพี่ ด้านหลังนะคะพี่จ๋ายันหลังชัดสวยเคลือบชะแลกเก่าๆเลยค่ะ300 บาทหมายเลขที่9นะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ หมายเลข10เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อแดงปี 2503 ค่ะพี่ หลวงพ่อแดงยานวิลาสนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ หมายเลขที่10ค่ะพี่เก่าสวยนะคะ300 บาทค่ะหมายเลข10เหรียญหลวงพ่อแดงปี 03 ค่ะ หมายเลข11เป็นพระนางพญาค่ะพี่จ๋า นางพญาเนื้อเก่าสวยหมายเลข11ค่ะ1องค์300 บาท2องค์500 บาทนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้ค่ะ1องค์2องค์แม่บ้านส่งทุกรายการนะคะพี่ยังไงติดต่อกันเข้ามานะคะพี่จ๋าหมายเลข11ค่ะเป็นพระนางพญา300 บาทเก่าสวยค่ะ หมายเลข12เป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นค่ะพี่จ๋าพ่อกลั่นวัดพระญาติ2469ค่ะพี่ เก่าๆนะคะพี่จ๋าแม่บ้านได้มาแบบนี้ค่ะ หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติค่ะพี่หมายเลข12ค่ะ แบ่งปันพี่ๆ FC ที่300 บาทเก่าสวยค่ะ หมายเลข13นะคะพี่จ๋าเป็นพระผงนะคะพี่พระผงดวงเศรษฐีค่ะพี่จ๋าหลวงปู่หมุนค่ะ พระผงดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนค่ะพี่มีร่องรอยการฝังตะกรุด1ดอกค่ะ หมายเลข13นะคะพี่จ๋าพระผงดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุน300 บาทค่ะพี่ เก่าสวยนะคะ หมายเลข14เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะพี่จ๋าเป็นพิมพ์3หน้าค่ะ จอบพ่อเงินพิมพ์3หน้านะคะพี่ เป็นพิมพ์จอบเล็กได้มาแบบนี้ค่ะพี่จ๋าเป็นพิมพ์3หน้าด้านบนมีเป็นรูห่วงห้อยนะคะพี่ จอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ300 บาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่14ค่ะ15เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลข15ค่ะพี่ เนื้อเก่าสวยค่ะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อเก่าๆหมายเลข15ค่ะ300 บาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ หมายเลข16เป็นสมเด็จคะแนนค่ะพี่จ๋านี่ค่ะ เป็นเคลือบสีทองทองค่ะพี่จ๋านี่ค่ะมีสีทองทองนะคะพี่สมเด็จคะแนนค่ะ บิ่นมุมบนนะคะพี่จ๋า สมเด็จคะแนนหมายเลข16ค่ะพี่มีร่องรอยการบิ่นมุมบนค่ะด้านหลังมียันค่ะพี่จ๋าเป็นยันชัดสวยเลยค่ะพี่ สมเด็จคะแนนหลังยันหมายเลข16ค่ะมีรอยบิ่น300 บาทเก่าสวยค่ะ หมายเลข17เป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะพี่ สมเด็จเก่าหมายเลข17ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าหมายเลข17ค่ะพี่300 บาทถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้นะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าหมายเลข17ค่ะ18เป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะ นี่ค่ะพี่ เก่าๆค่ะพี่จ๋าสมเด็จเก่าหมายเลข18ค่ะ แบ่งปันพี่ๆ FC ที่300 บาทหมายเลข18นะคะ นี่เลยค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาค่ะพี่สมเด็จเก่าหมายเลข18ค่ะ19เป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะพี่จ๋า เนื้อมาแบบเก่าสวยหมายเลข19ค่ะ 1 องค์ 300 บาท 2 องค์ 500 บาทนะคะพี่ สนใจติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะพี่จ๋า1 องค์ 2 องค์แม่บ้านส่งทุกรายการค่ะหมายเลข19 300 บาทค่ะ20เป็นสมเด็จวัดเกตนะคะพี่จ๋าเนื้อเก่าๆมีร่องรอยการปิดทองค่ะพี่ สมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตหมายเลข20ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่1 องค์ 300 บาท 2 องค์ 500 บาทค่ะพี่จ๋าถูกใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะหมายเลข20 300 บาทค่ะ21เป็นปิดตาเนื้อผงนะคะพี่จ๋าผงคุกลักมีร่องรอยการปิดทองค่ะพี่องค์เล็กนะคะ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักค่ะมีร่องรอยการปิดทองเก่าๆหมายเลข21ค่ะ แบ่งปันที่300 บาทค่ะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะพี่ หมายเลข22เป็นปิดตาหลังแบบค่ะพี่จ๋า นี่ค่ะมาแบบนี้ค่ะพี่คุกลักหลังแบบนะคะ หมายเลขที่22ค่ะพี่ เก่าสวยนะคะ300 บาทค่ะพี่จ๋า หมายเลข22เก่าๆเลยค่ะ23เป็น พระคงหลวงพ่อเนียมนะคะพี่จ๋าพร้อมเลี่ยมพิมพ์สองหน้าเนื้อตะกั่วค่ะ เลี่ยมเก่านะคะพี่จ๋าเลี่ยมเก่าๆมาแบบนี้เลยค่ะพี่ หลวงพ่อเนียมพิมพ์พระคงนะคะพี่จ๋า300 บาทค่ะหมายเลข23เก่าๆเลยค่ะพี่อ่ะนี่นะคะพี่จ๋าหมายเลข23ค่ะ24เป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อคูณค่ะ นั่งพานพ่อคูณนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อคูณปริสุทโธค่ะพี่ มีร่องรอยการตอกโค้ดนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญนั่งพานค่ะ นี่ค่ะด้านหลังมีร่องรอยการตอกหมายเลขปี 2537 ค่ะตอกหมายเลข140นะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อคูณค่ะพี่หลวงพ่อคูณนั่งพาน300 บาทค่ะ หมายเลข24ค่ะพี่25เป็นพระขุดสะหลวงปู่เผือกค่ะ ขุดสะปู่เผือกหมายเลข25 300 บาทค่ะพี่เนื้อมันมาอย่างเก่าเลยค่ะพี่จ๋า ขุดสะหลวงปู่เผือกนะคะพี่จ๋า300 บาทค่ะ ถูกใจสนใจพี่ๆท่านใดสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ300 บาทนะคะพี่26เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะเตารีดวัดลอนพัทลุงนะคะพี่จ๋าปู่ทวดนะคะพี่ ข้างหลังเขาเขียนว่าวัดลอนนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะปี 2509 ค่ะพี่หลวงปู่ทวดเตารีดวัดลอนพัทลุงปี 2509 ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า300 บาทหมายเลขที่26ค่ะ27เป็นสมเด็จพิมพ์พระประธานหลวงพ่อกวยค่ะพี่ สมเด็จพิมพ์พระประธานหลวงพ่อกวยค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าเป็นสมเด็จพิมพ์พระประธานหมายเลข27ค่ะ300 บาทค่ะพี่เก่าๆไปเลยค่ะ28เป็นเหรียญหลวงพ่อสว่างปี 2515 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อสว่างนะคะพี่จ๋าปี 15ค่ะพี่ นี่ค่ะสภาพมาแบบเก่าๆนะคะพี่จ๋า300 บาทหมายเลขที่28ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่หลวงพ่อสว่างหมายเลข28 300 บาทค่ะ29นะคะพี่จ๋าเป็นพระหูยานค่ะพี่ หูยานเนื้อชินตะกั่วมาพร้อมเลี่ยมค่ะ เนื้อเก่านะคะพี่จ๋ามาในเลี่ยมใช้งานค่ะพี่ พี่ๆรับไปพร้อมใช้ค่ะพระหูยานหมายเลข29 300 บาทค่ะ หมายเลข30ค่ะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อปไหลค่ะ รูปหล่อเนื้อทองผสมหลวงพ่อปไหลเก่าสวยนะคะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อปไหลค่ะพ่อปไหลหมายเลข30ค่ะพี่จ๋า ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่1องค์300 บาท2องค์500 บาทนะคะพี่อ่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะวันนี้ก็ขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็น EP ที่184ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า